ดูเลย เหมือนซุป
เต้าหู้
เป็นเงินไปซุปละ
ฉันกินได้
กินได้กินใจว่า
ซุปสาหร่ายนะคะ เหมาะสำหรับวันเกิดนะคะ ถ้าน้องคนไหนเป็นติ่งเกาหลีต้องกินนะคะ
กินไปก็บอกเขาไปพูดไป เราเขาอากาศดีมากเลย
อร่อยมากค่ะ
อากาศเย็นสบาย
แซ่บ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 ค่ะ ดูปลานะคะ ปลาสองค่ะ กัดกัด ปลาหนึ่งสดสด สดเร็วๆ อร่อยค่ะ กินข้าวนะคะ ต้องคำใหญ่ๆค่ะ มันต้องเต็มปากเต็มคำนะคะ ถ้ากินคำน้อยๆมันไม่อร่อยค่ะ ต้องกินคำใหญ่ๆนะคะ
คนพักเยอะเหมือนกันนะ รถจอดจอดเป็นไปทั้งนู้นเลยติด บ้านก็ใหญ่พอสมควร มีหลายหลัง มีเป็นตั้งยี่สิบหลังเหรอเนาะ น่าจะถึง
เยอะขนาด
เยอะกว่านะ
ต้องมีคำเยอะค่ะ
อืม
ไม่ ไม่ค่ะทำทุกวันวันละสี่รอบ
ถ้าไม่ได้มีหมูว่ายอมถ้าแค่นี้เดียว มันแล้วแต่เคสครับ ถ้ามีประกันสังคมอะได้ แต่ว่าไม่มี
อืม อร่อยมากค่ะ เวลากินซุปนะคะ เสียงดังก็อย่าไปว่าเขานะคะ เพราะว่าการกินซุป
มันฟิน
มันอร่อยค่ะ ถ้าเสียงดังมีเสียงซดดังโฮกโฮกโฮกแสดงว่ามันอร่อยค่ะ ฉะนั้นคุณอย่าไปว่าเขาไม่มีมารยาทนะคะ มารยาทนะคะทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่การเป็นตัวของเราเองที่มันอร่อยอ่ะ มันต้องเป็นตัวเราค่ะ อย่าให้คนอื่นมาว่าเรา เพราะเราไม่ได้ไปนั่งซด ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ซดต่อค่ะ
อร่อยไหมพี่น้อง
อร่อยไหมคะ ทำไมเวลากินส้มตำต้องแลบลิ้นล่ะคะ ก็เส้นมันยาวไงคะ
อืม มันเกินไปอ่ะ
ถ้ากินส้มตำมันต้องแลบลิ้นค่ะ ถ้าไม่แลบลิ้นแสดงว่ายังไม่ถึงส้มตำค่ะ
แง้นหนาด้วยนะ
อืม ต้องเห็นหน้าด้วย อย่างเช่นเวลากิน
แลบลิ้นแลบแลบลิ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกินแหนมแหนมเนืองให้ดูนะคะ
ขนมจีน
ว่าเวลากินแหนมเนืองนะมันต้องหันหน้าหนีกันค่ะ เพราะว่ามันคำใหญ่มากค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย